ขนมชั้นขนมเปียกปูนเลยจ้า
ข้างในข้างในใช่ไหม โอเคโอเค
วันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่เกาะเกร็ดมาดูตลาด ตลาดเกาะเกร็ดมาดูบรรยากาศบรรยากาศว่าคนเยอะไหมแต่ว่าเอ๊ะ
หนูชอบกินปลาหวานแต่หนูไม่ชอบกินหนูชอบกินอะไรน้ำพริกปลา
ทานไหมคะ ฝรั่งอร่อยค่ะ
คนเล็กก็20 บาทคนใหญ่เยอะเขา40 บาท
ข้าม เรือข้ามเกาะมาเที่ยวเกาะเกร็ดก็มีสองจุดที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆแนะ ก็คือ วัดสนามเหนือแล้วก็ ท่าเรือวัดเตย แต่ก็มาส่งคนละจุดนะ ถ้าขึ้นท่าวัดเตยเรือก็จะมาถึงจุด ที่อยู่กลางตลาดเลย แต่ถ้าขึ้นที่วัดสนามเหนือก็จะขึ้น มาขึ้น ที่ วัดปรมัย
เลือกได้ชมได้ขนมโบราณ10 บาทจ้า 5 บาท10 บาทซื้อ5แถม1ตุ๊บตับเวลาเมียบ่นมากๆแล้วชูไปเลยแล้วเมียจะหนีมันหนีไปอยู่ในใจเธอ
สั้นใส่สบายนะจ๊ะ
โห ใครชอบแบบนี้มาซื้อได้เลยนะเนี่ย
อันนี้วัดแล้วไง
อืมวัดปรมัยแล้ว มาถึงวัดปรมัยแล้ว เดินมาตรงนี้มาถึงวัดปรมัยแล้ว
สั่งได้นะคะขนมกล้วยค่ะนึ่งใหม่
เดินไปเดินมาก็มาโผล่ที่วัดปรมัยพอดีเลย ก็จัดของกินอยู่ทางโน้นต้องเดินอ้อมทางโน้นอ่ะ ต้องเดินอ้อมทางโน้นเดินดูหาของกินก่อนดีกว่าปะ
เดี๋ยว2 โลเนี่ยเมื่อคืนดิ ยายจะพูดทำไม ยาย คนขายได้ไม่ได้เขาก็เคลียร์ไว้ก่อน
<laughs>
ถ้ามันไม่ work ก็ไม่โอเคเนาะ
อาจจะต้องย้ายโต๊ะทางนู้นเนี่ยให้มันตั้งโต๊ะต่างหากอีกโต๊ะนึงเป็นแจงรอนอาจจะขายดี
ซื้อ
30จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
30จ้ะ
มะม่วงอะไรกระท้อนอ้าว
กระท้อนกระท้อนทรงเครื่องค่ะ
ไม่ ยำมะม่วง
มะม่วงยำมะม่วงอยู่นี่ค่ะ
อ๋อขอมะม่วงขอมะม่วง
อันนี้ป้ายังไม่มา
อ๋อป้ายังไม่มา
ใช่
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคจะกินยำมะม่วงนะ
เอายำมะม่วงใช่ไหม
ผมก็เอ๊ะพอดูใกล้ๆมันเอ๊ะไม่ใช่นี่นะ
มันกระท้อน
<laughs>
ผมคิดว่าไม่เอา
เอายำมะม่วงเอายำมะม่วง
ใส่ทุกอย่างใช่ไหม
<laughs> ใส่ทุกอย่างเลยครับผม
เผ็ดไหม
เอาไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดไม่ต้องเผ็ดมาก น้ำลายไหล
อร่อยนะ
อร่อยแน่นอนใช่ไหม
แน่นอน ขนาดคนเอาซื้อน้ำยำไปยำให้บอกละกัน
อะไร เดี๋ยว อ๋อไปกิน บ้านอยู่ซอยวัดกู้เนี่ย
อ๋อ ซอยไปกู้แค่นี้เอง
<laughs> ป้ายืนยันว่าของที่นี่อร่อยแน่นอน
อร่อย ไม่โกหกหรอกฉันยังมาซื้อน้ำยำไปอ่ะ
จ้า เออ
น้ำยำ <laughs> มันอร่อยตรงน้ำยำ
โอเค โอ้กับ โอ้โหดูสตอ โอ้คนมาอยู่ฝั่งนี้เขาย้ายของมาขายฝั่งนี้ก็ไปขายฝั่งวัดแล้ว ฝั่งตรงข้าม เออจัดสรร แต่พื้นที่ได้สวยมากเลย
บางทีก็ปั่นจักรยานไปมั่งตามซอยตามอะไรนี่
แล้วถ่ายเป็นคลิปสั้นเลยค่ะ เดินตลาดเสร็จซื้อของกลับบ้านเสร็จแล้วก็มาทำบุญ กับที่วัดปรมัยนี่ครับผม เที่ยวตลาดเกาะเกร็ดเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมย้อนกลับ มาขึ้นเรือที่ท่าเรือ วัดสนามเหนือ
รอบบ่าย2 โมงนะคะ 4 นาฬิกาจุด0 น.